ช่วงนี้น่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Unit Illusion หรือตาม Algorithm Project เนี่ยครับ ก็คงจะทราบมันอยู่ดีแล้วนะว่า ทาง Algorithm Project เขาได้ปล่อยเพลง Original Song ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือ Deception Ritual นั่นเอง
สวดวิงวอนขอให้เหล่าท่านทั้งปวงช่วยพวกเราที
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกความประทับใจที่ผมมีต่อเพลง Deception Ritual หรือเพลงพิธีกรรมหลอกลวงนะครับของ Unit Illusion จากค่าย Algorithm Project นะครับ ซึ่งเป็น Unit Main ของผมเลย สำหรับตัวเพลงนะครับ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนว dark ครับ แต่ไม่ใช่ dark มืดมนเนาะ ส่วน ส่วนตัวคิดว่า ตอนเห็นตอนแรกก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากครับ แต่พอมาดูอะไรอย่างนี้ก็เป็นเพลงที่สื่อไปในแนว dark ได้ ถึงใจคนดูอยู่นะครับ เพราะว่า ภาพอะไรเอ่ย ภาพเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือ ทำออกมาดีมาก เห็นว่าใช้นักวาดหลายคนเลยเนาะ แล้วก็เนื้อเพลงก็จะมีความแบบสื่อไปถึงการล่าแม่มด ของสักศตวรรษหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ใช่ผู้มีความรู้อะไรมากขนาดนั้น ก็อาจจะ ไม่ได้รู้เยอะ แล้วก็จะมี เห็นจากที่คอมเมนต์คอมเมนต์บางคอมเมนต์มานะครับ ทั้งในตัวของตัวเพลงแล้วก็ตัวของช่องผมบ้างเนี่ย เห็นเขาก็จะบอกว่าแบบ Deception Ritual เนี่ยก็จะเป็นพิธีกรรมหลอกลวงที่จะทำให้แบบเหยื่อตายใจใช่ไหม แล้วก็จะใช้ประโยชน์จากเหยื่อไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ซึ่งถ้าลองมองย้อนกลับไปฟังเพลงเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เป็นอย่างนั้นอยู่ครับ เพราะว่าตอนต้นๆเนี่ย เออ ทั้งสามคนเนาะ ก็จะมีความแบบ วอนขออะไรสักอย่างจากทางพิธีกรรมนะครับ ว่าให้ พิธีกรรมเนี่ยช่วยให้ตัวเองหลุดพ้นจากความทุกข์หรืออะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็มาจบที่ว่าก็ต้องถูกบูชายัญหรือสังเวยอะไรสักอย่าง อย่างแรกผมขอพูดเรื่องดนตรีก่อนนะ คือ ดนตรีเนี่ย เสียงของทั้งสามคนเนี่ยครับ ก็คือเขาพอกันอยู่แล้ว เห็นได้จาก เออเพลงของแรกของเขาเลยก็ได้ เพลงกลุ่มแรกอะ ไอ้ Truth or Lie แล้วก็เพลงเดี่ยวของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็ซึ่งผมก็ดูไปหมดแล้วนะ ทั้ง Silent Love Million Mirror แล้วก็ เอ่อ ตัวของ คุณบากุนะครับ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ แต่แต่จำชื่อไม่ได้ ดูไปนานสักพักแล้วครับ ซึ่งเสียงแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ ทำให้พอเวลามาร้องประสานเสียงกันเนี่ย ก็จะมีความเข้ากัน มีความลงตัวอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมชอบนะ คือผมชอบความลงตัวอย่างนี้ เพราะว่าเสียงคุณนีน่าก็จะมีความแบบน่ารักน่ารักหน่อย เสียงคุณลิศก็จะมีความแบบ หวานๆ เสียงคุณบากุมีความเท่ๆ มีความแบบ เออ ถ้าฟังจากชุดอะไรก็แบบเฉือนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นหลักของเพลงนี้เลยนะ คือ บทสวด ใช่ ท่อนท่อนบทสวดที่มัน ร้องว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้แล้วกัน ซึ่งจากที่ผมไปดูมาเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษากรีกหรือโรมันนะ แต่เป็นท่อนที่มีความ Impact มากครับ คือมัน เออไม่รู้ว่า เอ อาร์ พี เขาไปสรรหาบทสวดมาจากไหนนะ ตั้งแต่เพลง Blessing of Nephilim แล้ว คือการที่มีบทสวดอะไรขึ้นมาในเพลงเนี่ย มันจะสื่อถึงความศาสนาถึงความแบบแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในเพลงอะครับ คือแบบ เออเพลงนี้เป็นเพลงที่เกิดความขลังขึ้น เกิดการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ก็จะต้องมีบทสวด ซึ่งความหมายของบทสวดเนี่ย ผมก็ยังสรุปไม่ได้นะครับ แต่เห็นเขาก็ไปแปลกันอยู่แล้ว ก็ลองไปอ่านดูในคอมเมนต์ของเพลงก็ได้ครับว่า เออ จริงๆบทสวดแปลอะไรไม่ก็ไปคลิปที่ทางค่ายเขาให้ทาง เอ่อ คุณบากุเนี่ยไลฟ์ออกมาว่า เออ เพลงนี้เป็นยังไงบ้าง มีอะไรนู่นนี่นั่น เออ ใครเป็นตัวหลักเพลงนี้ก็ลองไปดูได้ครับทางไลฟ์คุณบากุเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ สำหรับเพลง Deception Ritual เนี่ย ผมให้คะแนนไปอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับ ก็บ๊ายบายครับ
จากวันนี้ขอเอาคืนอย่างที่มันเคยได้ทำกับฉันไว้